ช่วงวันละหะดีษ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ความดีให้แก่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวใด พระองค์จะทรงให้พวกเขามีความประพฤติดี สุภาพอ่อนโยน ข้อคิดจากหะดีษก็คือ เป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะทรงประสงค์ให้แก่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวใด ให้ได้รับความดีและประทานคุณลักษณะความดีงาม เอกลักษณ์สำคัญของครอบครัวคุณธรรม และอุดมสุขก็คือ ครอบครัวที่มีคุณลักษณะละมุนละม่อมนุ่มนวล สามีภรรยาต้องแสวงหาความดี ให้แก่ครอบครัวด้วยการพึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และต้องประดับประดาจริยธรรมอันงดงาม โดยเฉพาะความสุภาพอ่อนโยน